ก็จะถามนี่ไง ถามว่าไม่สบายน่ะ หายยัง หายยัง
หายยังยังไม่หาย
ทำไมถึงยังไม่หาย
กินเหล้าทุกวัน เอาก็ก็เรื่องจริงเนาะก็มันยังไม่หายก็กูกินเหล้าทุกวันมันอยู่ตรงไหน
แม่บอกว่า วันนี้ได้กินเนื้อย่างแล้ว เดี๋ยวก็หายแล้วใช่ไหม
ขอให้หายเถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปผ่าฟันอีกแล้ว ก็อดกินอีกแล้ว ประมาณ อดกินประมาณสองวันแค่นั้นเลยเขา
อืมวันเดียวเท่านั้นแหละให้เวลาแค่แบบ
เออ
เข้าห้องผ่าตัดออกมาเลือดหายไหลก็พอแล้ว
ก็ยังขาวอ่ะ
บ่ายสามแล้ว
วันนี้ เสาร์อาทิตย์ มาบ้านแต่ไม่ยอมทำงาน <coughs> แต่พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนจะไปทำงานแล้วรีบมาก
<laughs>
ตามสไตล์เขาแบบนี้ทุกอาทิตย์
ก็อยู่บ้านพักผ่อนเนาะจะทำทำไม
พักผ่อนเกินไป ยาที่ซื้อไปให้เป็นไงนะกินยิ่งกินยิ่งไอนะ
เออ เกือบตายอ่ะ ยิ่งกินยิ่งไอซื้อยาผิดให้ซื้อยาให้ผิดหรือเปล่า
อร่อยไหม แซ่บบ่
แสบอยู่
ดีกว่ามุดน้ำเลียต่ออยู่เนาะ เหมือนมันได้เยอะมากวันเนี้ย วันนั้น เอฟ ซี พามากิน กินทั้งสองชุดน่ะยังเกือบไม่อิ่มแต่วันเนี้ยชุดเดียวยังกินไม่หมดเลย ไม่รู้เป็นไง จริงๆ มันได้เยอะมาก แจกข้าวโพดเนี่ย
มากับเขาดวงดีไง
รอบนี้ดวงดีอยู่มาทุกรอบแม่ค้าหน้าบูด มัดผมกับปล่อยผมอันไหนสวยกัน ปล่อยผม
ไม่สวยทั้งสอง รีบกิน
รีบจะไปส่งงานแล้ว
ไม่น่านอนเอื่อยอยู่บ้านเลย
จะหมดแล้ว อึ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 อันนี้น้ำจิ้มทำไมเผ็ดจัง
ลิ้นไม่มีรสชาติเลย
ก็คนไม่สบายเนาะ
อืม
มันจะเสร็จได้ไงการบ้านมันดูแต่หนัง
เอาความสามารถพิเศษเนาะ ดูด้วยเขียนด้วยทำด้วย
กินไหมเป๊ปซี่
ไอ้
สภาพเหมือนจะไม่รอด
ไม่
ดูเสียงไม่ เสียงห้าวมาก
<coughs> ไม่ถามเพื่อนว่าแกให้ส่งกี่โมง บ่ายสาม
เหาะไปมั้ง
<laughs>
แล้วอย่าเหาะไป อาจารย์ชื่ออะไรเดี๋ยวเคลียร์ให้ หัวลมแรงมาก ฮะ
อืม
อาจารย์ชื่ออะไรเดี๋ยวเคลียร์ให้
ชื่ออะไร
อืม
ถามผู้หญิง ต้องเอาผู้ชายไปล่อแก
อายุเยอะยัง ถ้าผู้ชายนี่แกว่าส่งตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าผู้หญิงบอกว่ามึงต้องรีบส่งนะ แม่นบ่
อืม
ว่าผู้หญิงมันมึนครับ
ไม่เกี่ยว
ผู้หญิงมันไม่ มันไม่ประเราะนะ ข้าวโพดเธอทำไมมันแข็งจัง
ยังไม่สุก
ไม่สุกอะไรมันเหลืองแล้วนี่
เพิ่งใส่ดิ
ไม่อันเก่าก็เหมือนกัน
อ๋อเหรอ ไม่รู้ดิ
อืมอันนี้อ่อนอยู่นี่ อันเก่าขนาดยังเหลืองยังแข็ง
ต้ม ต้มนานเกิน
เอ้าวันนี้วันอาทิตย์มอมันเปิดอยู่นี่
เปิดทุกวัน
เอาเนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่เคยเรียน มีคนเรียนอยู่ที่เสาร์อาทิตย์ ดูหนังอะไรโต๊ะ แซ่บบ่ อิ่มแล้วอ่ะ ยอมเลยมันนี้ กินเนื้อย่างชุดเดียวบ่เบิดพี่น้องเอ้ยกำลังพอนี่ละมื้อนี้ ทุกครั้งมาก็ไม่ต่ำกว่าสองนะครับ สาระเลยอันนี้ ใช่ไหม
อ่าเถอะ
ไม่มีวันไหนที่จะไม่กินต่ำกว่าสอง แต่มาวันนี้ชุดเดียวกินไม่หมดครับ มากับเจ๊ใหญ่ก็อย่างนี้เลย เจ้า วันไหนที่เขาไม่มามันก็จะได้น้อย วันไหนที่เขามามันก็จะได้เยอะ ทหารไหมทหารไหม เอาไข่ใส่ลงไปในนี้มันก็อันนี้แล้วนะ มันก็ติดกระทะเลย คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างครับ กินก่อน เด้อพี่น้อง ดูคนใครว่าคนดัดฟันกินได้ไม่เยอะ ไม่เชื่อครับ ดัดฟันหมดตั้งสองสามหมื่นแต่ กินเยอะมาก บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับ